แฟนผีคิดถึงเดเกอากันไหมโอนาน่ากล่าวขอโทษหลังพลาดในเกมเจอบาเยิร์นช่วงนี้ก็โอ้โหมีแต่ข่าวของแมนยูนะขออนุญาตพูดถึงโอนาน่าอีกสักหนึ่งข่าวแล้วกันครับเพราะว่าหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดประเดิมสนามครับแมนยูบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็แพ้ไปสามต่อสี่ไอความพ่ายแพ้แฟนผีบางคนอาจจะยอมรับได้เพราะว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยแฟนแมนยูบอกว่าฟอร์มของทีมตัวเองเนี่ยไม่ค่อยดีครับแต่ว่าประตูแรกที่เสียครับเป็นการผิดพลาดของอังเดโอนาน่าฮะลูกยิงของซาเน่อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็มาตรงตัวด้วยแต่ว่าโอนาน่าเนี่ยก็ภาษาฟุตบอลเรียกว่าซองแตกอย่างเห็นได้ชัดครับรับพลาดทำให้ทีมเสียประตูแล้วรับเสร็จแกก็ก้มหน้าสารภาพผิดกับพื้นสนามเลยนะฮะสุดท้ายว่าแมนยูจะเร่งเครื่องก็ไล่ไม่ทันครับแพ้ไปสามต่อสี่หลังเกมโอนาน่าก็ต้องบอกว่าออกมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมขอโทษแฟนบอลแล้วบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหนี้ของแฟนบอลครับแล้วก็อยากจะขอโทษแฟนๆที่เขาพลาดในวันนี้ความพ่ายแพ้ในเกมนี้เนี่ยเขามีส่วนรับไปเต็มๆนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่โอ้โหแฟนแมนยูก็ถกเถียงกันอย่างมากครับว่าการเซ็นโอนาน่าเข้ามาแทนที่ของดาวิดเดเกอาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าห้านัดในพรีเมียร์ลีกครับโอนาน่าลงสนามห้าเกมเสียสิบประตูแต่ไอ้สิบลูกที่เสียเนี่ยหลายคนก็มองว่าถ้าเป็นเดเกอาอาจจะเซฟได้แต่มันก็เป็นคำว่าอาจจะครับเพราะว่าบางลูกก็ต้องยอมรับว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลูกที่แมนยูโดนยิงมันก็จ่อๆมันก็เป็นการล่อเป้าจริงๆครับทำให้มีคำถามว่าอ่ะบางทีเดเกอาก็อาจจะรับไม่ได้ก็ได้เพราะว่ามันยิงดีจริงๆแต่ล่าสุดในเกมแชมเปี้ยนลีกกับบาเยิร์นเนี่ยมันไม่ต้องมีข้อแก้ตัวครับเพราะลูกนี้เนี่ยมันไม่ต้องถึงมือเดเกอาหรอกครับประตูคนอื่นก็น่าจะรับได้ครับแต่โอนาน่าเนี่ยพลาดเต็มๆครับไปรับเข้าซองแต่ซองนั้นแตกครับซึ่งก็เป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกออนไลน์ว่าการจะเซ็นสัญญากับประตูเนี่ยมันต้องดูเรื่องฝีมือการเซฟก่อนหรือเปล่าหรือว่าเอาการออกบอลด้วยเท้ามานะฮะซึ่งแน่นอนครับเดเกอาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็เป็นตำนานของสโมสรนะโชว์ super save สวยๆไปหลายครั้งครับพร้อมกับปีล่าสุดก่อนจะหมดสัญญากับแมนยูก็คือได้ตำแหน่งถุงมือทองคำมาด้วยนะครับดังนั้นการมาแทนที่เดเกอาของโอนาน่าเนี่ยมันกดดันอยู่แล้วฮะด้วยการที่มามีค่าตัวมหาศาลแล้วก็มาเป็นประตูของทีมใหญ่อย่างแมนยูเนี่ยมันแบกรับความกดดันอยู่นะครับและเหมือนว่าเจ้าตัวตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความกดดันอย่างหนักเลยสำหรับโอนาน่านะครับแฟนผีคิดถึงเดเกอากันไหมหรือว่าอยากให้กำลังใจโอนาน่าก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ